วันที่สิบในวันพันแมนอยู่ไหนเลขหนึ่งอยู่นี่เลขศูนย์อยู่นี่ต้องทำอะไรบ้างดูได้ในคลิปนี้เลยครับบอกเลยว่าถึงแม้เราจะเกลือตั๋วม่วงยี่สิบใบแบบเละเทะถล่มทลายแต่ยังทนเล่นอยู่ครับเรายังคงให้โอกาสเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์เก้าไหนๆก็เล่นด้วยตนเองแล้วแล้วก็มีความท้าทายในเซิร์ฟเวอร์นี้สนุกมากๆก็ขอลองสู้ดูอีกหน่อยครับแต่การต่อสู้ของพี่มันมีขีดจำกัดพี่จะอดทนถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้ในกิจกรรมล็อกอินมือใหม่สัปดาห์ที่สองครับอีกสี่วันหรือวันศุกร์นี้มันจะมีตั๋วม่วงมาให้อีกสิบใบพี่จะรอเปิดนะฮะถ้าสิบใบนี้ยังคงเกลือเละเทะอยู่บอกเลยว่าหกหนึ่งหนึ่งตลอดไปลูกบวชอีกแล้วเสาร์นี้ไลฟ์สดทุกวันเวลาหกโมงเย็นมารายงานตัวด้วยนะเหล่าฮีโร่รายชื่อเราฮีโร่คลาส B ขึ้นไปที่สมัครสมาชิกกับเราขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับซูเปอร์สตาร์กีกี้ไอ้คำว่าเกลือหรือคำว่าไม่เกลือเนี่ยหมายถึงว่าได้ตัวละครตัวม่วงมาที่มันใช้ได้อ่ะได้อย่างทัตสึมากิเกรวินใจเกเรวัคซีนแมนร่างสองหรือว่าลูกแก้วบ่อล่อลูกแก้วโกเกสึถือว่าไม่เกลือนอกจากนี้ถือว่าเกลือหมดถ้าสิบใบนี้ยังไม่ออกอะไรอีกก็บิดได้เลยครับแจ้งข่าวเพื่อให้ทราบแต่ก็นั่นแหละเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์เก้าน่ะยอดน้อยมากนะครับทั้งยอดไลฟ์สดทั้งยอดทำคลิปเนี่ยคนดูน้อยอาจจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเผื่อคนดูจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็ดูในอนาคตแล้วกันว่าคนจะเพิ่มไหมถ้าเกิดว่าอยากให้พี่มีกำลังใจทำต่อนะก็ขอกดไลค์กดหัวใจนะแล้วก็คอมเมนต์คลิปหน่อยนะครับพี่จะตอบทุกคอมเมนต์จะพยายามตอบให้ได้วันนี้มาอัปเดตตารางพลังกันก่อนครับบอกเลยว่าพี่ยังไม่ดันอะไรเลยนะอันดับอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามพลังลบอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ดันอะไรเลยเพราะว่ามีงานเยอะแต่เช้าตอนนี้มาทำคลิปตอนบ่ายสามโมงน้องหลายคนจะเลิกเรียนแล้วอ่ะก็เดี๋ยวจะดันแล้วก็อัปเดตอีกทีในไลฟ์สดเย็นนี้หกโมงเย็นเรามีนัดกันนะริโอ มีซุยริวแล้วจากกงล้อและซุยริวริโอนะถึงแม้อาวุธสองดาวแต่ดาวพลึบถึงนี่เหมือนเดิมคงความเป็นเอกลักษณ์ครับว่าริโอดาวต้องพลึบนะก็อัปเดตเหมือนเป็น ไอ ดี ตัวเองเลยนะเข้ามาแต่รอบต้องดู ไอ ดี ของริโอครับเพราะ ไอ ดี ของกิกี้พูดนี้ <laughs> มันเกลือเละเทะฮะวันนี้เนี่ยน่าจะจบที่เลเวลห้าสิบแน่นอนละแล้วพอถึงเลเวลห้าสิบเราถึงค่อยลงป่องม่วงป่องม่วงตอนนี้มีสองร้อยเจ็ดสิบสองกระป๋องนะครับก็พอเลเวลห้าสิบมันจะมีดันพิเศษเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนี่มีดันเพิ่มเข้ามาตอนเลเวลห้าสิบเห็นไหมถึงชั้นที่แปดชั้นที่เก้าซึ่งจะมีโอกาสได้ของม่วงเยอะมากขึ้นกว่าชั้นก่อนหน้าแต่ว่าของทองยังไม่มีของทองจะมาตอนประมาณเลเวลเจ็ดสิบครับแต่ก็จะทำให้ของม่วงเราเต็มตัวนะของม่วงตอนนี้ส่วนใหญ่นั้นหลังๆที่พี่ไม่ได้อัปเดตนะเพราะว่ามันได้ของป้องกันซะส่วนใหญ่เลยพี่ก็ขายทิ้งหมดแล้วเนี่ยยังไม่เต็มตัวเลยยังเป็นสีฟ้าแด่นๆกันอยู่นะบางส่วนก็เดี๋ยวจะเอามาให้ครบให้ได้ของมูเมงเนี่ยยินดีนำเสนอเลยครับเราใส่ครบเซตแล้วก็เพิ่มท่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อึดขึ้นถามหน่อยว่ามูเมงอึดขึ้นเพื่ออะไรตายไวอยู่ดี ไม่ต้องอึดขึ้นหรอกอ่ะแล้ววันนี้ครับเราจะมาทำราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้อาวุธสามดาวให้ดูน้องชายเพราะว่ามันมีกิจกรรมอันนี้มาอยู่ไหนเนี่ยอ่ะกิจกรรมอัพดาวเฉพาะมอบ item นะก็เกิดเรามีตัวละครที่ถึงสามดาวอาวุธเฉพาะเนี่ยมันจะให้การอัพดาวสองอันและให้นิวเคลียสอะไรต่างๆมาอัพด้วยซึ่งตอนนี้พี่ไม่มีมันต้องใช้ราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้นี่แหละในการทำก็จัดไปได้แบบเบิ่มๆน่ะคือลือซึ่งถ้าเกิดแค่อาวุธสองดาวนี่ครับ damage มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็เผาไหม้ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองแล้วก็เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นสามดาวล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นลองไปดูก่อนครับ damage มันจะเยอะขึ้นขนาดไหน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่ครับ damage การเผาเนี่ยต่อเนื่องจากพลังโจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรน้อย ขึ้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอแต่เราก็เอาเพื่อปลด quest นะแล้วเกิดไม่เล่นเนี่ยค่อยรีทีหลังนะครับมาดูความแรงกันนาทีประวัติเอ่อประวัติวะประวัติศาสตร์อาวุธสามดาวราชาใต้ดินจิงโจจิงโจพลังเด้งขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย จะเยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวลองไปเฉิดฉายดูด้วยว่ามันจะแรงสักแค่ไหนเฮ้ยก่อนอื่นเราต้องแบบถอดของโซนิกแล้วก็เอามาอวยราชาจิงโจ้จิงโจ้ดิโซนิกเนี่ยเก็บของไปก่อนนะใส่ให้จิงโจ้จิงโจ้แทนนี่เน้นออกไวๆเน้นได้ออกครับเดี๋ยวจะไม่ได้ออกเดี๋ยวจะตายก่อน quest เรียบร้อยอัปเกรด item เฉพาะถึงสามดาวได้การอัพดาวมาสองอันนอกจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเคลียร์ quest พวกนี้นะความจริงเนี่ยที่พี่เคยบอกว่าตั๋ว supply เราควรสุ่มในตอนที่มันมี rate up มานะแต่ว่าดูตารางกิจกรรมของเดือนนี้แล้ว rate up มันคงไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาในกิจกรรมนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับถ้าเราเปิดถึงเนี่ยสี่สิบ หกสิบ แปดสิบมันก็จะมีตั๋วให้ด้วยใช่ไหมแล้วมีนิวเคลียสไว้ให้อัพด้วยก็เดี๋ยวมาเปิดกันเลยแล้วกันเปิดทีละหกใบนะเอาให้หมดไปเลยมาลุ้นกันในตู้ของ supply ครับวัสดุการ์ดวันนี้ก็ยังไม่เปิดของฟรีเนี่ยของฟรีวันหนึ่งมันจะเปิดให้ปั๊มออกมาได้หกยืนยันไปเปิดอีกห้าไป เคลียร์ไปเลยนี่ในการอัพดาวมาหนึ่งอันถือว่าคุ้มเปิดอีกถ้าเกิดเอาให้คุ้มเนี่ยอันนึงต้องมีหน่อยแล้วอืมอย่างน้อยมีอันนึงก็คือเท่าทุนแล้วที่มันควรจะมีเปิดให้หมดไปเลยครับมีห้าสิบใบที่ดองอยู่ปั๊บได้มาอันนึงเกือบไม่ได้ ขอสองอันได้ไหมสองอันนี่คือกำไรเอา <laughs> ไม่โผล่นี่แหละคือดวงกีกี้ที่แท้จริงครับ เปิดอย่างต่อเนื่องการ์ดอัพดาวออกมาอันนึงอ่า แล้วก็เอาการ์ดอัพดาวเหล่านี้ไปอัพตัวในทีมครับอะไร ไม่มาสองรอบแล้วนะ เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วโอเคยังได้อีกหนึ่งอันครับล็อตสุดท้ายเปิดมาแป้นได้มาแล้วก็มีเศษของตามังกรหนึ่งอัน รวมกับอพอเราสุ่มแล้วเนี่ยตามจำนวนตั๋วที่เราสุ่มครับเราสามารถแลกได้ซึ่งของในเนี้ยที่แรกที่มันคุ้มสุดการอัพดาวอยู่แล้ว แลกได้สองอันก็มาเพิ่มเติมในทีมตอนนี้การ์ดอัพดาวเรามีสิบแปดใบแล้วก็เอาไปอัพตัวได้ซึ่งพี่ยังไม่อัพนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเป็นสายฟรีมันจะต้องมาเสียเพชรในการรีทีหลังมันก็ใช่ที่ครับถ้าเกิดเราไปอัพของม่วงที่อนาคตเราไม่ได้ใช้อ่ะซึ่งมันยังไม่ค่อยมีอะไรให้น่าใช้เท่าไหร่ก็เก็บไว้ก่อนนะสิ่งที่เราจะอัพได้นั่นก็คือ พวกปู่บอมนี่แหละ เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งได้มาใช่ไหมอัพอัพตราก่อนปู่ปู่บอมยังไม่มีตานี่มันจะได้อึดนี่ใส่ไปเลยปั๊มเด้งขึ้นมา สองพันสามร้อย โอ้คุ้มกว่าอัพอูดสามดาวจิงโจ้จิงโจ้แต่ไปอีกขั้นหนึ่งไม่พอเดี๋ยวเก็บนิวเคสเพิ่มเติมไปนี่ฮะแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยได้นิวเคสเพิ่มเห็นป่ะเราปลดล็อกถึงไหนละถึงกี่ชั้นละถึงขาดอีกแค่สิบอันพอไหมอะ มีแปดเปิดไม่พอ เนี่ยถ้าเกิดว่าหาได้อีกสองนะเราเปิดได้แล้วปลดล็อกขั้นนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอไว้อนาคตกิจกรรมนี้ยังเหลืออีกสี่วันยังพอมีเวลาและอัพบอมได้ยังอะ ไม่พอขาดอีกหน่อยเดียวโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้มันวันจันทร์แล้วไม่หรอวันจันทร์แล้วมันมีให้ซื้อนี่พี่ดองไว้เดี๋ยวนะไปซื้อก่อนน่าจะทันอยู่ นี่พี่ดองของยีนไว้นี่ กดไปเลยแบบเบิ่มๆครบสิบครับแป้งอันนี้ด้วยอันนี้กดพอใช้ได้กดแบบพอใช้ป้อมเข้าไปเรียบร้อยแล้วกราฟดาวเดี๋ยวค่อยเก็บซื้อตลอดทั้งสัปดาห์อันนี้ลงลงดันวิจัยมันก็จะได้มานะทำปู่บอมเลยครับ ทำปู่บอมไปเลยปู่บอมเอาเอานี่ไหมไอโซนิกทำยัง เอ้ยโซนิกทำนี้ก่อนเพิ่มเพิ่ม damage นะเอาพลังโจมตีโซนิกก่อนอัพไปเลยปุ้มเด้งขึ้นมาพันแปดอ่ะทีมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มใช้การ์ดอัพดาวที่ดองไว้ขนาดดองไว้เนี่ยพลังยังเยอะขนาดนี้เหรอราชาเคกี้วันนี้นะครับหมุนวงล้อนี้เอาเพชรห้าครั้งนะเอาเพชรห้าครั้งรัวๆไม่ต้องเอาแล้วช็อกโกแลตเลเวลไม่ไม่เน้นแล้วคือหลังจากเลเวลห้าสิบขึ้นไปเลเวลไม่เน้นแล้วเราเน้นเพชรไว้เอาของดีกว่านะครับส่วนช็อกโกแลตกดห้าสิบสองครั้งกระป๋องม่วงกดเพิ่มโชว์เลยกระป๋องม่วงพี่ต้องกดเพิ่มอีกอันหนึ่งเพราะของม่วงพี่ไก่มากพี่อยากได้เพิ่มเติมก็ต้องกดเพื่อลงดันครับแต่เมื่อมันครบแล้วเมื่อไหร่นะก็หยุดกดนะฮะไปกดอีกทีตอนเลเวลเจ็ดสิบตอนของทองมาอันนี้ไม่เอาตั๋ววงล้อสายฟรีพี่ไม่เอาแล้วก็การเกลือตั๋วม่วงเมื่อช่วงวะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถได้ตัว ssr บวกมาแบ่งเพราะนั้นเนี่ยเพชรไม่ต้องเก็บไปรีบซื้อหินปีศาจของบาคุโกแต่อย่างใดซื้อแพ็คนี่ครับเหลือเวลาอีกเจ็ดวันแพ็คนี้จะไปแล้วนะของเดือนนี้ให้รีบซื้อด้วยแล้วพี่กดไปก่อนเลยก็ได้แพ็คหนึ่งอ่ะซื้อแพ็คตั๋วอาวุธอย่าลืมนะครับสายฟรีต้องกดกันด้วยได้มาแล้วสามใบมีรวมของเก่าเป็นห้าและเหลืออีกหนึ่งแพ็คต้องซื้อก่อนวันที่สามสิบนี้ในนี้ก่อนอย่าได้ภาพซ้ำซ้ำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นโอ้ซ้ำกระจายเลยกดสองอันซ้ำสองอันมีคนในกิวขอกันบ้างไหมวะ มีไหมอ่านี่ ส่งไปมีอีกไหมขออีกสักอันนึงไม่มีไม่มีเลยวะ ให้ได้แค่อันเดียววันนี้เนี่ยกิวของกลุ่มฟูกี้เราจะจบเมลสกาดนะไม่แน่ใจว่า จบได้ไหมไม่ใช่เมลสกาดโกดีบาร์ ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยยังไม่ได้ตีเลยอ่ะเออไม่รู้ว่า รีโอตีไปหรือยังครับ แต่พี่จะตีนะแต่พี่ตีตอนเย็นสามรอบรอให้ damage พี่เยอะก่อนตั๋วไม่มีให้สุ่มนะตอนนี้บอแบแล้วก็เกลือเละเทะทั้งตั๋วเหลืองตั๋วแดงตั๋วม่วงเกลือทุกเกลือเกลือทุกเกลือวะเกลือทุกตั๋ว โอ้ทีมไม่มีอะไรดีเลยอะมีดีแค่ราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้อะเดี๋ยวเราจะมาลองเชิงสู้กับคนในกิลด์ดูว่าเราสามารถสู้กับใครได้บ้างมีคนที่พลังพอๆกันไหมอ่ะคุยนี่เป็นไงบ้างเนี่ยคุยพลัง สองแสนเจ็ดหมื่น โอ้โหตัวอย่างแรงลักษณะราชาใต้ดินเราจะไม่ได้ออกอ่ะอันนี้พอเข้าทีน่าจะมีโอกาสได้เล่นอยู่ไปเรื่อยๆละไปเรียนละเหรอนะขอลองต่อสู้หน่อยครับราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ของราชากีผู้นี้อาวุธสามดาวดูซิว่าจะได้เฉิดฉายไหมและมาก่อนเลยครับมูเมงไหลเดอร์ไอของเรา boost damage ความไวมาที่จีนอต boost ราชาใต้ดินดิเฮ้ยแล้วก็โดนห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ boost ความไวมาแล้วก็ไล่ตบตบแล้วก็สองทีแล้วก็ไล่มาเลยครับจิงโจ้จิงโจ้อาวุธสามดาวโบบาโบบาโบหูพื้นเป็นรูปตัว X โล่ไม่แตกน้อง นี่ขนาดไม่ใช่โล่บอมนะ อันนี้โล่หน้ากากหวานนะ หน้ากากหวานบอกว่าไหวชิว นี่ damage ทั้งหมดของแกอย่างนั้นเหรอ ราชาได้โดนยิงขึ้นฟ้าไปแสนหนึ่ง เรายังมีโล่บอมอยู่ครับ แล้วขอตีธรรมดา อ้าวโล่ อ้าวโล่ยังไม่แตก ขอฝังสี่เงาโดยโซนิกกีกี้ ตัวแบกของทีมครับ นี่ขนาดเราติดเผาไหม้แค่ตัวเดียวตัวอื่นไม่ติดเลยเหรอ ปืนจักรกลยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หน้าลงไปแสนเจ็ด อันนี้ยังดูแรงกว่าอีกอะ ยังดูทำเลือดเลือดลดมากกว่าอีกอะสำหรับจีนอสอะ อาวุธสองดาวแล้วจีนอสอะ โอ้โหจิงโจ้แกโชว์หน่อยดิวะเออนี่จิงโจ้ปิดเกมไปครับด้วยการตีธรรมดาซึ่งไม่เกี่ยวกับอาวุธสามดาวเลยแล้วก็ transform Silver ขั้นศูนย์โอ้โหติดสนามพลังเข้าสู่ turn ที่สองหน้ากากหวานหวานห้ามตัวเองไม่ให้รักกีเก้ไล่ตบไปครับที่จีนอสไปหนึ่งทีแล้วก็มาแล้วครับขอหน่อยแล้วกันจิงโจ้จิงโจ้โบบาโบบาอู้ทะลุโล่แล้วโอ้โหหน้ากากหวานถึงกับปลิวฮะโดราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้เข้าไปแล้วก็ฝังสี่เงาใส่มาปู่บอมของกีกี้ติดไม่ยอดท่อตีธรรมดาโอ้โหยังแรงราชาใต้ดินฟันทีถึงกับร่วงแล้วก็จีนอสยิงขึ้นฟ้าระเบิดปืนจักรกลทำลายล้างใส่กีกี้หนึ่งแสน damage ยังทนอยู่แล้วขอไล่ต่อยจีนอสไปยังไม่ติดไม่ยอดท้อและโทนิกฝังสี่เงาไปที่ฟีนิกแมนโอ้โหฟีนิกแมนตายครั้งที่สองแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้า โดนไปสี่หมื่นครับจีนอสจีนอสถึงขนาดโอ้โหปู่บอม พี่ ปู่บอมไม่ทนหน่อยเหรอ โดนสะท้อนจากจีนอสตายไปแล้วครับและราชานัดฟ้าขอยิงไปที่อัศวินขับรถอัศวินขับรถ transform Silver คูณหนึ่งเบาๆนะอย่าแรงนะน้องโอ้โหเกือบตายจะตายไหมเนี่ยจิงโจ้ขอฟันธรรมดา อย่าตายนะจิงโจ้จิงโจ้เดอะแบกโอ้ ยโดนเห่าไหม้ของอัศวินขับรถครับแล้วก็ฝังสี่เงาฝังไปก่อนในแนวหลังจีนอสของเขาได้เปิดก่อนครับระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นฟ้าราชาใต้ดินเราทัวร์สวรรค์ไปแล้วจีนอสเราต้องแบกแหละเนี่ยยิงขึ้นฟ้าคืนไปอีกครับราชากิกี้ผู้นี้ระเบิดปืนจักรกลเสยไปค้างเก้าแสนหายเหลือจีนอสกับตีธรรมดาโดยฟินิกแมนอย่างนั้นสินะแล้วก็ยิงธรรมดาไปหนึ่งทีเข้าสู่ turn ที่สี่ turn ที่สี่เอาอีกแล้วฝังสี่เงาฝังฟีนิกแมนตายแล้วตายอีกไม่ต้องฟื้นขึ้นมาแนวหน้าสามตัวเราจะสู้เขาไหวไหมเนี่ยระเบิดปืนจักรกลทำลายฟ้าโบ้มเจ็ดแสน ล่วงไปแล้วครับ แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าคืนบ้างไอตัวร่างโคลนของโนจินัสจะทำอะไรราชาผู้นี้ได้ฮะตายไปก่อนแล้วปิดเกมเลยไหมด้วยฝังสี่เงาครับเหนือฟ้ายังมีกีกี้ผู้นี้นะครับน้องเหนือฟ้าเรียบร้อย จิงจ้าจิงจ้าอาวุธสามดาวว้าวว้าวว้าว รีได้รีนะครับไอดีเกลือมันก็เลยจำเป็นต้องบั้นแบบนี้แหละ ไก่แจ้ราชาใต้ดิน